Life Super Save 14/5 ลักษณะของแบบประกัน หลักเกณฑ์การพิจารณารับประกันภัย เมื่อทราบผลประโยชน์ไปแล้ว เรามาดูกันต่อนะคะว่า แบบประกัน Life Super Save 14/5 นี้ มีเงื่อนไขการรับประกันอะไรบ้าง รายละเอียดตามภาพนี้เลยค่ะ ระยะเวลาคุ้มครอง 14 ปี ระยะเวลาชำระเบี้ยประกันภัย 5 ปี แทนโค้ดดูตามภาพได้เลยนะคะ อายุรับประกันภัย 1 เดือนถึง 70 ปี จำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำ 50,000 บาท จำนวนเงินเอาประกันภัยสูงสุด 5 ล้านบาทต่อกรมธรรม์หรือ 5 ล้านบาทต่อผลิตภัณฑ์ เมื่อนับรวมทุนประกันของแบบประกันที่ใช้วิธีการอนุมัติรับประกันภัยทุกราย Guarantee Issue Offer GIO สูงสุดไม่เกิน 20 ล้านบาทต่อรายค่ะ อัตราเบี้ยประกันภัย 1,000 บาท ต่อจำนวนเงินเอาประกันภัย 1,000 บาท เท่ากันทุกอายุทุกเพศนะคะ
งวดการชำระเบี้ยประกันภัย รายปีเท่านั้น โดยไม่สามารถเปลี่ยนงวดการชำระเบี้ยได้ ทั้งปีแรกและปีต่ออายุนะคะ สามารถชำระด้วยบัตรเครดิตได้ทั้งปีแรก และปีต่ออายุ รวมถึงช่องทาง Quick Pay และการชำระด้วยการตัดบัตรเครดิตอัตโนมัติ CCPA ค่ะ บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาทบทวนวิธีการชำระเบี้ยประกันภัย ผ่านบัตรเครดิต ในกรณีที่อัตราค่าธรรมเนียมการรูดบัตรเครดิตมีการเปลี่ยนแปลงจากปัจจุบัน
ลักษณะของเบี้ยประกันภัย เบี้ยประกันภัยคงที่ตลอดสัญญานะคะ ไม่มีส่วนลดเบี้ยประกันภัยค่ะ สัญญาเพิ่มเติมที่สามารถแนบได้
ไม่สามารถแนบสัญญาเพิ่มเติมใดๆได้นะคะ
โปรแกรมเสนอการขาย ให้ใช้โปรแกรมนำเสนอการขายที่จัดทำขึ้นโดยบริษัทเท่านั้นนะคะ สิทธิการลดหย่อนภาษี เบี้ยประกันชีวิต และเบี้ยประกันสุขภาพ สามารถนำไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเงินได้ ตามกฎเกณฑ์ของกรมสรรพากรค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ มาดูรายละเอียดผลประโยชน์ของแบบประกัน Life Super Save 14/5 กันต่อนะคะ กรณีเสียชีวิตการจ่ายผลประโยชน์ของแบบประกัน คือ ปีที่ 1 101% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า ปีที่ 2 202% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า ปีที่ 3 315% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า ปีที่ 4 420% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า ปีที่ 5 ถึงปีที่ 525% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า เงินจ่ายคืนตามกรมธรรม์ผลประโยชน์การจ่ายคือ ปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 จ่าย 2% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ปีที่ 6 ถึงปีที่ 10 จ่าย 4% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ปีที่ 11 ถึงปีที่ 13 จ่าย 10% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยนะคะ และเมื่อครบกำหนดสัญญา จ่าย 548% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย รวมผลประโยชน์ตลอดสัญญา จ่าย 608% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยค่ะ ส่วนหลักเกณฑ์การพิจารณารับประกันภัยมีดังนี้นะคะ พิจารณารับประกันแบบไม่ต้องตรวจสุขภาพ และไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ โดยใช้ใบคำขอเอาประกันภัย ชนิดไม่มีคำถามสุขภาพ GIO Application บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการขอเอกสารทางการเงินเป็นรายๆไป เพื่อประกอบการพิจารณารับประกันภัยนะคะไม่สามารถเพิ่มจำนวนเงินเอาประกันภัย ไม่สามารถเปลี่ยนแบบประกันภัยได้ และสามารถลดจำนวนเงินเอาประกันภัยได้ตามหลักเกณฑ์ของบริษัทค่ะ การใช้สิทธิ์ตามกรมธรรม์ได้แก่ สิทธิการเวนคืนกรมธรรม์สิทธิการกู้เงินตามเงื่อนไขของกรมธรรม์สิทธิการเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์เป็นกรมธรรม์แบบขยายเวลา EPI และสิทธิการแปลงกรมธรรม์เป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จ RPU นะคะสำหรับผู้เอาประกันภัยที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี สามารถใช้สิทธิ์ต่างๆตามกรมธรรม์ได้ โดยต้องขอความยินยอมจากผู้ชำระเบี้ยก่อนทุกครั้งนะคะ